สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube นะครับ ก็จะมาหาเรื่องเล่นกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับเกมถอดออกมาอีกแล้ว นี่ครับ เจ้าเก่าครับ เหลืออีกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาถังน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าพัดลมออกมา เสริมหล่อสักหน่อย เดี๋ยวว่าจะเอาออกมาทำสีนะครับ ก็ ว่างๆครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนด้วยก็พอดีไล่เช็ครถไว้นะครับเผื่อมีงานย่ำนะครับ ว่าจะไล่ไล่ทำให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันกลัวจะเปื้อนเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ ก็เลย ถอดออกมาทำซะเลย ไหนๆก็ ทำแล้ว แต่นี่นะครับท่อผมก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับเนี่ย มีปุ่มตรงนี้นะครับมัน ดัง มันดันไม่สุดแล้วมันก็ดังอู้อู้ มันจะไม่เหมือนท่อที่ มันไม่มีอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นใบใบเก่านะครับ แต่ว่า มันมีวีรกรรม ว่ามันมันรถมันไอ้นี้มานะครับมันก็เลยพับลงไป รถมันคว่ำมานะครับ มันก็เลย พับลงไปเลย เดี๋ยวผมจะไปตัดแก้ใหม่นะครับเอา ใบเดิมนี่แหละแต่ว่า จะไม่ต้องใส่ ตัวต่อนะครับ เดี๋ยวมารอชมครับว่าเดี๋ยวผมจะทำสีอะไรไว้แล้วว่าจะสวยเปล่า ก็นี่ ว่าจะเปลี่ยนสีถังด้วยเลยเดี๋ยว มีเวลาก่อนนะครับเพราะว่าใช้สีนี้ไปก่อน หัวม่วง กองชมพู แล้วพัดลมจะสีอะไรครับ นี่กำลังรื้อครับ
อืมจังหวะดู
ใช้ครีมดึงก็ได้ จับข้างล่างอ่า เห็นเขา ทำสีพัดลมแล้ว สวยดีครับผมก็เลยว่า จะลองทำสีดูเหมือนกัน นี่ยังไม่ได้ถอดนะก็เตรียมรื้อถังออกก่อนเพราะว่ามันจะถอดน็อตตัวในไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ถอดถังออกมันจะมีน็อตตัวข้างในอยู่นั่นนะครับ มีน็อตข้างในอยู่ตัวหนึ่ง เราต้องถอดถังออกก่อน ไม่งั้นก็ถอดเจ้าพัดลมนี่ออกมาทำสีไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาต ถอดสักครู่นะครับ ก็ก็นี่ครับ ถอด ออกมาทำแล้วนะครับ นี่ครับสีที่ผมทำนี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับนี่เพิ่งถอด ถอดออกมาแล้วก็พ่นเพิ่งพ่นสีนะครับเดี๋ยวจะไล่พ่นอีกรอบนะครับ ยังไม่ได้ประกอบครับก็เตรียมจะประกอบแล้วนะครับ เนี่ยก็แกะออกมาเงียบ ขาตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ ครับเดี๋ยวมารอชมตอนใส่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ถอดแยกออกใบออกมาอย่างนี้นะครับ ทำ ครับเดี๋ยวมาชมตอนใส่เสร็จแล้วนะครับว่าจะสวยหรือเปล่า ก็นี่นะครับใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามสีเลยครับเหมือนกับเซเว่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนสีไอ้ เจ้าตัวดูดสดใหม่นะครับ นี่ครับก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ น็อตมัน ผมซื้อมาเนาะ มันตัวนี้มันใช้ไม่ได้ไปแล้ว แต่ผมว่าจะหาดูขาใหม่นะครับ ครับก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ